ถนนโดยยาสีฟันบ่ายโภคาใส่แล้วปากสะอาดมีสมุนไพรอย,ยู่เก้าสนิดในกองนี้กองเดียวสวนใจติดต่อได้เบอร์โทรตามนี่เลยเด้อ สบายดีทุกคนขอตามภาคเขาซูซอ,องวีวีพาไกินหลอเที่ยวคลิปนี้มาตออีพีห้านะการปลูกกระโลหรือว,ว่าปลูกกระเบือนะในในบ้องเนาะคลิปจะเป็นการปฏิทัศน์ชมเลยเนาะพอบอกวิธีการปลูกกระโลแบบง่ายๆและก็ขั้นตอนที่นิดใดปฏิทัศน์ับชมน้อกันเลย โอเคเขาสูตการปูกระโลงเนาะอันนี้ปูเกือบแล้วแล้ว,ลวมาทาไว้<ม>แต่และห้องกัเลติเซตเบื้อครอบนอะ,ะมันกะจะได้หน้าตาประมาณนี้ตอนปูเริ่มต้นเนาะมันปูปิดตัวบวกกันก่อนปูแบบเป็นกากระบาดก่อนเราจึงไล แจกคนเกลีกระบาดไปแต่ละห้องไล่ไปปูไล่ไปแต่ละห้องเข้าชัดเข้าแต่ละห้องเลยเนาะประมาณนี้เป็นห,ห้องนอนห้องที่สามเนาะจะการใส่มีวิธีแบบนี้อะแต่โลแมนหกสิบบนหกสิบเซนได้เนาะหนาหกสิบเนาะเดรสเส่แล้วมีหน้านนนหกสิบ มนมีอกาศตอนมันจา4ก็ไดคลิปไปแล้วนะอีพีหนึ่งมี่มันทาแลวเนอะ่ยเป็นขั้นตอนเดซฟายองเะ้ไปไ,ปไดเบิงกับกลับไปเบิงไดเนาะในการขั้นตอนทาสีเลวก็แลนเดซ i ฟายนะอ่าันนี้บรรยากาศตอนกำลังปลูกกระโลกนะก็จะได้ประมาณนี้ น่าก็ไปไปตัดต่อนิหนึง,นงเป็นภาพรวมภายในขั้นตอนโปรโลระติกีเคือมันหกอยู่ปริเมียยมันจะเป็นไนอันนี้ปูกเกือบแล้วละกันมาทายไว้โอเคนี่เป็นหัภาพแต่และห้องเนาะอันนี้เป็นห้องนอนห้องท,งที่หนึง ตอนต้นคลิปนะอันนี้เป็นบอลใหญ่ๆนะประมาณนี้นี่เป็นรูปภาพให้เบอร์นาะอันนี้เป็นท่อนตอนท่อนที่สองท่อนที่สามสุด,ดอ่ะดีนะตอนท่อนที่สามคลั้งปูเนาะอยู่นะโอเคกะจะได้เป็นประมาณนี้ ขี้ขั้่ตอไปเนาะเป็นขั้นตอนการลงแผ่นเนาะอันนี้เอาแผ่นออกก่อนเพราะว่าระดับมันยังบดได้เนาะด้วยกาเพิ่มปูนล,ลงไปเพิ่มปูนล,ลงไปใไห้ป็นระดับเนาะใครที่เอาปูนปทิซางกันได้เ,เดี๋ยวค่อยกลับมาโอเคเนาะนี่ก็เอาปูนทิซางเสร็จแล้วล้วการเตริมปูนเข้าไปเนาะ ขอไปเด้มันบดเต็มจอยนะเพราะว่าไทยทางตั้งเป็นิทายทางนอนละ่ะเพื่อไปกลับกล้องมันมันก็เลยเปลี่ยนแบบนี้เลยเพิ่มปูดลงไประกัรลงแผ่นเนาะให้มันได้ระดับมันนะคะเคาะเคาะเคาะอันตอนนี้สสำคัญที่สุดสำคัญเป็นระดับนันนให้มันได้ระดับกันทั้งบิดเลย ระดับมันไล่มาเตบอลเทนใหญ่พุ่นแหละไล่มาเตยบอลเทียนใหญ่บอลตะกอนป็ดกา,ากาบวดแล้วก็การการะบาดน,นะที่ปูไว้ก่อนหนาแต่ประเทยไว้มาท้ายตอนแล้วนะรูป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 เนาะรูปเป็นอนระดับเลยกันปูนมาเติมเสียอีกให้เดือนระดับ เดียวกันคอยกับพันามทิศสิธาให้ทุกคนได้ได้เบิ่งการรีโนวทเงินทางเบิดเนาะเพื่อไปเป็นไอเดียในเงินของทุกคนได้ใครมีคนการจะเป็นเงินของตัวเองสมัครเบิ่งคิปวิธีการปูกรโลโลกระเบื้บงองเนาะได้ในคิปนี้ ใครที่ยังบม่ได้เบิ่งคลิปเจ็ดตอน EP หน,ะนึ่งนะการมั้งทางเบิด์ไลจนะ์บอส EP TC นะเดี๋ยว่อยสิอธิบายด้วยคลิป EP หนึ่งเมีนไทยภาพก่อนเฮดเนะเมียน่อยสิมั้งทุกอย่างออกเบดแล้วกใส่โคมพิดานนะเป็น ที่หนึ่งพีใครจะลงไปแล้วแลก่กาอีพีสองแมนใส่เพนยิดซ้ำแต่ละห้องแต่ละบอลพี่สามแมนการคัดกระดาษทรายเนาะหรือว่าคัดพีดานให้มันเรียบเลยแต่อีพีสามอีพีสี่แมนเดนใส่ไฟเนาะแต่กาท้ายสี ใีคลิปเดียวประมาณนั้นเลยเนาะไปก็ค่อยแกะแล้วค่อยสีเอาดึงไว้ทางกล้องให้เนาะเพื่อคนได้ไปกดเบิ้งไดอ่ามาเข้าการปูดกระเบื้องกันต่อเลยเนาะอันนี้ค่อยจิงกล้องไว้เนาะเพื่อซานล,ลงแผ่นนะค่อยทีถ่ายต่อให้เบิ้งแบบนี้ประมาณนี้อ่า ดนนี่น้น,นะขออภัยได้เนาะ mm. พยายามจองกล้องไว้ฮ <c oughs> ะนี่นี่แต่ปูวยอยู่านแล้วไปนี่เนาะเติมลายได้เพราะว่ามันเพื่อมันสูตร้วก็หนาอีกประมาณนี้แหละได้เคยอธิบายเรื่องที่าท่ามาทานเนาะการปกกระเบืนะ้องอะไม่ลายแบบนี้ โอเคนะไปมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์นะให้ช่องวีดีพากิลร้อยเทียบเพื่อฮหดคลิปรีโนเวทเห็นรีพีต่อไปด้วย